ไม่จะมีตัวไหมนะ นี่ครับ หนึ่งแต้มไซส์เล็ก แต่นี้ตัวน้อย หมด ครับแล้วก็มาชมผลงานของวันนี้นะครับ ปลาเห็ดโคนนะครับ นี่ฮะ ประมาณสิบ สิบกว่าตัวอยู่นะนะครับ นี่ครับ ปลาเห็ดโคนไซส์ใหญ่ๆก็มีอยู่นะครับนี่ ไซส์ใหญ่เลย ใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ ได้อยู่สองสามตัวตัวใหญ่ๆ โอเคครับ ครับแล้วก็ผลงานของวันนี้นะครับที่เราไป ตกปลาเห็ดโคนมานะครับ นี่อะไรครับ ไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ดูลูกมะนาวฮะนี่ เทียบกับลูกมะนาวนะครับ ก็ได้ไซส์สวยๆมา สี่ หก เจ็ด แปดตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็ ไซส์เล็กๆไซส์ทอดกรอบนะครับไซส์ทอดกรอบ นะครับ ปลาเห็ดโคนรวมๆก็ สิบกว่าตัวนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก แปด สิบเก้าตัวพอดีเลยนะครับ อ่าเฉพาะปลาเห็ดโคนได้ประมาณสิบเก้าตัว แล้วก็มี อีเขาเรียกว่าปลาอะไรปลาม้าหรือเปล่า เนี่ยฮะตัวนึงแล้วก็ นี่ปลาอะไรไม่รู้ สองตัว ทอดกรอบครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทำ อ่า ซาซิมินะครับซาซิมิ ซาซิมิปลาเห็ดโคนนะครับ เนี่ยได้มาสดๆเดี๋ยวเราก็จะทำการแล่แล้วก็ ทำเป็นน้ำจิ้ม ซาซิมินะครับ มีวาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มมันแล้วก็อีกอันนึงก็คือ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็อร่อยดีนะครับเข้ากันดีนะครับ โอเคครับผม ตามชมได้เลยครับ ครับแล้วก็ ปลาเห็ดโคนนะครับไซส์ที่เราจะเลือกเอามาทำซาซิมินะก็ต้องเป็นไซส์ใหญ่ๆนะฮะ ก็ให้มันมีขนาดใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งนิดนึงนะครับมันจะได้ได้เนื้อเยอะๆนะฮะตัวใหญ่ๆสวยๆนะ ผมก็ได้ตัวสวยๆมาอยู่ หกเจ็ดตัวนะครับ ห้าหกเจ็ดตัวอ่าตัวนี้ก็ พอได้อยู่นะครับ เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการขอดเกล็ดแล้วก็ แล่เอาเนื้อมันมา เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ขั้นตอนนี้ ก็ขอดเกล็ดนะฮะ เกล็ดมันออกก่อน โอเคครับ จากนั้นก็ทำการล้างนะครับล้างทำความสะอาดนะครับ ให้เกล็ดลงไป เกล็ดมันอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ล้าง ทิ้งไว้ นี่ครับ เสร็จแล้ว ก็ผึ่งไว้นะฮะ เดี๋ยวให้เอาทิชชู่หรือว่าเอาผ้าก็ได้นะ มาซับให้มันสะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาหั่นกันนะครับ โอเค ครับแล้วนี่นะครับปลา เราก็ทำการเช็ดนะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับ ปลาสะเด็ดน้ำแล้ว แล้วก็ แห้งนิดนึง นั้นเราก็ทำการแล่นะฮะ ผมจะทำการแล่จากหางมานะ ตัด แรงนะ คีบหลัง แต่ปลาเห็ดโคนมันก็จะแล่ยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้ายิ่งตัวเล็กมันยิ่งยากนะ เพราะปลามันตัวเล็ก ไซส์ไม่ใหญ่ ใช้ความพยายามนิดนึงครับ นี่ โอ้ ไอ้ก้างตรงโครงท้องมันเนี่ยนะก็ ปาดให้มัน ไม่ต้องให้มันติดมานะ นี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น แล้วเดี๋ยวเราก็มา เอาหนังออกนะฮะ เอาหนึ่งชิ้นก่อน เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ให้ดูนะฮะ ครับ ใจเย็นๆนะครับ แต่เอาแต่เนื้อมันนะฮะ ก้างไม่ต้องเอามานะฮะ ก้างไม่ต้องมาเดี๋ยวมัน กินแล้วมันก็จะติดคอนะ นี่นะครับ ก็ยังมีไข่อยู่นะ เดี๋ยวไข่ก็ไปด้วยนะฮะ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะแล่เอาแต่เนื้อมัน คือ เอามือกดหางไว้นะ ก็ตัด ตัด แบบนี้นะ มือจับแล้วก็ข้างล่างนี่ก็ดึงนะ ดึง ก็จะออก จะออกเป็นเส้นมาเลยครับ ไปคน หนังมันก็จะออกมา จะดึงไงก็ได้ฮะ ครับ ขาดเลย นี่ฮะ หนังมันก็จะออกมาเป็นแผ่น อืม อันนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นครับ สักสามชิ้นกำลังดี นี่ จะได้เนื้อปลาแบบแห้งๆ ไม่ไม่แฉะน้ำ นี่ครับ นี่ก็หั่นครึ่งเลยนะ ง่ายดี แม่ จะได้เป็นสองชิ้น นะครับ ปลากระจับ ก็ดึง อืม ก็ง่ายดีครับ ง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับ ปุ๊บหลุดเลย หลุดปื๊ดนี่ จับหลุดปื๊ดเลยครับ มันจะลื่นนิดนึงนะ หลุดปื๊ดหลุดปื๊ด ชอบกินแบบเอาหนังออกนะ เอาหนังออกด้วย ครับอืม นี่ นี่ครับ ปลาเห็ดโคนของเราครับ นี่ ครับ โอเคเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยครับ โอเคทำดูน้ำจิ้มกันครับ ส่วนตัวเล็กนะฮะตัวเล็กเดี๋ยวเราไปทอดกระเทียมนะฮะ แล้วก็ โครงตัวนี้ก็ ไม่ทิ้งนะฮะทอดกรอบนะครับ อร่อยเหมือนกันครับ นี่ครับ ปลาเห็ดโคน ก็น้ำจิ้ม ครับ หาวาซาบิไม่เจอครับเล่นน้ำจิ้มซีฟู้ดแทนครับ พริกเยอะเดี๋ยวเผ็ด สุดยอดกรึบๆ ทำด้วยน้ำชานิดนึงครับ